ประกอบประกอบประกอบ
มันต้องใส่อย่างนี้
มึงกูเป็นนี่อุ้ย
อะไรอะไร
ซื้อมาเล่นไง
อย่าเอาน้อยออก พี่มาตาสองสาม
ได้หมดถ้าสดชื่นอีกมึงก็ลืม
ดีตรงไหนก็ได้ เอาแล้ว
ตื่นตื่นตื่น
สอง
สองค่ะสอง
เอ๊ะ
ขาขาบอกชัวร์
ได้ได้ได้แม่ก็ไม่ทำเหี้ยอะไรเลยเหี้ยได้เอามาไหมวะ
เฮ้ยกู
น้ำใครวะ
หนึ่งไม่เฟซเขียนสอง
ไอ้เยื่อนเขาเรียกว่า
ใครคนที่สาม
กู๊ดบาย เฮ้ยได้
หน้าขา
แล้วหายไปไหน
หมุนหมุนหมุนขึ้นหมุนหน้าหรือหมุนกลับ
หน้าหน้าหน้า
หลับตาหลับตากวินหลับตากวินหลับตาด้วยเดี๋ยวแป้ง
หนึ่ง สองไม่น่ารอดแล้วล่ะ เอ้ยกายเตรียมตัว
กายเอาหน้าจุ่มลงมาเลย
รอบแรก
หลับตาหลับตา
เตรียมตัวเลยกาย
หนึ่ง ไม่คิดจะเก๊กกันเลย
โอ้อยู่ตรงนี้เต็มเลย
มันหนัก
ลงมาลงเลยมาลง
มันหนักมันเบา สุดยอด
ขาวไหม
เฮ้ยครับโดนสี่ครั้งแล้วครับโดนอยู่แล้ว
หนึ่งสองสามอุ้ยรอดเฉย
โอ้ยรอดหายแล้วไงวะ
กูเล่นกูเล่นตอนทำไม ก่อนดิ หนึ่งรอบก็โดนได้หันมาหันมา หันมาตีตุ๊กแกติดหน้า
กูขาวขึ้นแล้วสัตว์
โดนครับ
ดื่มคอลลาเจนเหรอจ๊ะ
ต่อไปผู้ชายต่อใช่ไหม
ใช่ เอ่อใคร
ต่อให้หมด ไม่เคยโดน
คนหล่อทำอะไรก็หล่อไปหมด
มันคิดเพิ่งล้างหน้า ห้องน้ำล้างหน้ามาด้วย